นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนี่นั่งลงนั่งลง นั่งลง อะไรเนี่ย
เอา
เป็นไรครับมาใช้ออนไปหาพี่ฟิล์มหมดเลยอยากไปหาพี่ฟิล์มมั้งนี่
อ้อนอะไรคุณพ่อนี่มานี่นี่
ใช้ออนอยากไปหาพี่ฟิล์มนี่ใช่ไหมนี่
โอ้ใส่อยากไปหาพี่ฟิล์มนะครับ
โอ้
สายตานี่หันไปทางไหนเนาะนี่พี่ฟิล์มอยู่ทางไหนเนาะดูครับดูครับ
อะไรนี่เนี่ย โอ้ออนอยากไปหาพี่ฟิล์มนี่
อ้อนอยากไปหาพี่ฟิล์มแน่เลยนี่อย่างงี้นี่
ดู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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้ออนอยากไปหาพี่ฟิล์ม
อ้อนครับอ้อนครับ
โอ้อะไรอย่างงี้นี่
อ้าวสา
ฮะ
อยากไปหาพี่ฟิล์มนะครับผมอ้อนคุณพ่อนะครับวันนี้
นี่นี่ออนอีกแล้ว
ดูครับดูครับจะอ้อน
ทำไงดีฮะ พี่ฟิล์มอยู่ไหนพี่ฟิล์ม
ไหนได้พี่ฟิล์มได้พี่ฟิล์มได้อยู่ไหมเนี่ยจะไปหาเขาหน่อย
ออนอยากไปหาพี่ฟิล์ม
supansa อ้อนคุณพ่ออีกแล้วครับผม
นั่งลงอีกแล้วโอ้
โอ้ supansa โอ้ยพี่ฟิล์มอยู่นี่นี่เอง
ตายแล้ว โอ้อยากไปหาพี่ฟิล์มแล้วเอาไงดี
โอ้โห อ่ะ
ทำไงเนาะ
ปล่อยไปเลย
อะเอ๊ะปล่อยดีกว่าไป
supansa จะมุดเหล็กไหมครับวันนี้นี่ ดูครับ supansa อ้อนคุณพ่อนะครับผมวันนี้ อยากให้คุณพ่อปล่อยไปหาพี่ฟิล์มนะครับวันนี้ ดูครับอยู่ อยู่ไม่นิ่งแล้วครับผม แบบ
ไอ้ในอ้อนก่อนเสียงกันเร็วไปหาจริงหรือเปล่า
เสียงก่อนเอา เออเสียงแล้ว
ดังๆเสียงไม่ดังเลยพาไปนะเสียงกันเร็ว โอ้เสียงยาวด้วย
สงสัยอยากไปแรงครับ เอาปล่อยไปเลย มาดู supansa นะครับผม
เอานั่งลงนั่งลงเอา เอาดิเอานั่งลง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 เดี๋ยวพ่อขี่เลยนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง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  นั่งลงนั่งลงนี่นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
ไม่อยู่
เฮ้ย เบาเบาเฮ้ย
โอ้
เอ๊ะ
ตา
เฮ้ยแม่เดี๋ยว
โอ้คุณพ่อจับไม่อยู่แล้วครับผมตอนนี้
เอามาค่อยค่อยค่อย
เฮ้ยสายไฟ
ค่อย
โอ้ยsupansaเป็นอะไรอย่างงี้นี่สา
เอ๊ะเห็นไหม
โอ้ดูครับจะไปหาให้ได้ครับ
เนี่ย
เออ
ว้า
โอ้ช้างอะไรงี้นี่ เอาไม่อยู่นะครับผม เอาไม่อยู่เลยครับเมื่อกี้
โอ้
คุณพ่อจับยังไงก็จับไม่อยู่นะครับเมื่อกี้นี่
ไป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 
โอ้ไปไปไปคิดถึงแรงไป
ไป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 
โอ้คิดถึงเขาแรงเนาะ
ไปไปไปหาพี่ฟิล์มเด้อ โอ้ว่าคุณพ่อว่าจะขอขี่หน่อย โอ้ เจอแล้วได้เจอแล้ว ได้เจอแล้ว ได้เจอพี่ฟิล์มแล้ว ได้เจอพี่ฟิล์มแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
อ้าวอ้าวเดินหนีพี่ฟิล์ม เดินหนีพี่ฟิล์ม โอ้เด็กน้อยนี่ โอ้เด็กน้อยติดพี่ฟิล์ม
สา
เรียกหาพี่ฟิล์ม คุณพ่อว่าจะขี่ก็ไม่ให้ขี่เนาะ
สามานี่สา
ไปแล้วไปแล้ว พี่ฟิล์มจ๋า รอหนูด้วยพี่ฟิล์ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้ว เฮ้ยหลบรถหน่อยเร็ว หลบรถก่อนหลบรถก่อน หลบรถหน่อย เฮ้ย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 
มิน
อ่อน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  อ้าว ทำอะไรลูกทำอะไร
จะแกล้งsupansaค่ะ
แกยังไงคะ แกยังไง จะทำอะไรนะ
สา
ถอดเสื้อทำไมนั่น อ้าวปิดหน้าตัวเองด้วย
สา
อ้าว แกล้งน้องอีกแล้วโอ้ย เฮ้ย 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 พี่ฟิล์มเป็นไรนะนี่ มองไม่เห็น เอาพี่ฟิล์มมองไม่เห็นเป็นไรนะ เฮ้ยฟิล์มมองไม่เห็นเป็นไรนั่น เฮ้ย เอ้า มองไม่เห็น มืดแล้วนั่น เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ มองไม่เห็นช้างแล้ว
สา
อ้าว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 เป็นไร เป็นไรมองไม่เห็นช้างแล้ว อ้าวพี่ฟิล์มเป็นอะไร อ้าว มองไม่เห็นพี่ฟิล์มมองไม่เห็น พี่ฟิล์มตาบอดแล้ว พี่ฟิล์มตาบอดเอ้ามองไม่เห็น เอ้า เจอทางไหมตาบอดพี่ฟิล์มตาบอดอ่ะช่วยช่วยช่วย ตาบอดตาบอด อ้าวอ้าวมองไม่เห็นแล้วนั่น พี่ฟิล์มมองไม่เห็นคนอ้าว อ้าวเฮ้ย ตาบอดตาบอด ตาบอดแล้วมองไม่เห็น
สา
อ้าวมองไม่เห็นแล้วเป็นไร รถมารถมา ตา
มานี่มานี่มานี่
ไปเดินเดินเดินไปนั่ง เฮ็ดยังนี่
หันรถหันรถ
โอ้ฝึกขับรถบ่ อ่าโอเคโอเคครับอ่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อ้าวเมื่อกี้คนตาบอดเอาใหม่ครับเอา มองไม่เห็นทำไงดี อ้าวตาบอดแล้ว อ้าวมองไม่เห็น ตาบอด พี่ฟิล์มแกล้งตาบอดครับผมsupansaจะทำยังไง อ้าว ตาบอดแล้วมองไม่เห็นมองไม่เห็นทางแล้ว อ้าวตาบอดแล้วมองไม่เห็นทางแล้วทำไงเอาล้มแล้วนั่น อ้าวอ้าวอ้าวตกคลอง อ้าวอ้าวล้มล้มตาบอดแล้วมองไม่เห็นคน มานี่ก่อนมานี่ก่อน อ้าวอ้าวตาบอดแล้วอ้าว อ้าว
กลับบ้านกับย่าไหม เออนะกลับบ้านกับย่าไหม
เอาพี่ฟิล์มตาบอดพี่ฟิล์มตาบอดมองไม่เห็น เอาตาบอด เดินล้มแล้วนั่น ล้มแล้วช่วยช่วยแล้ว เอ้ยตาบอดแล้วนั่น อ้าวอ้าวเป็นไร พี่ฟิล์มแกล้งตาบอดมองไม่เห็นsupansaถึงกับ โอ้โหพี่ฟิล์มเป็นไรพี่ฟิล์ม อ้าวพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มมองไม่เห็นเหรอ พี่ฟิล์มมองไม่เห็นเหรอ อ้าวอ้าวตายแล้วตายแล้ว อ้าว <laughs> ทำไมลงไปอยู่อย่างนั้นน่ะ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยล้มแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย พี่ฟิล์มก็มองไม่เห็นนะลูก มองไม่เห็นมองไม่เห็นsupansaทำไงลูก เฮ้ยมองไม่เห็นแล้ว เอ้า โอ้โหครับ น่ารักมากเลย ดูดูดูพยายามที่จะช่วยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มลุกขึ้นพี่ฟิล์มลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้แกล้งกันครับแกล้งกัน อ่าแกล้งตาบอดโอ้supansaนั่งลงแล้วนั่นโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย จับพี่ฟิล์มลุกขึ้นมาเร็ว จับพี่ฟิล์มลุกขึ้นมาตาบอดมองไม่เห็น เร็ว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 เคลียร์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  เคลียร์ขึ้นมาแล้วเคลียร์ขึ้นมา เคลียร์ขึ้นมาเคลียร์พี่ฟิล์ม เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ยแกล้งตาบอดโอ้ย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 นั่งทับแล้วนั่น เอ้าเอ้า เอ้า เอ้ยโดนพี่ฟิล์มเลยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  อ้าวพี่ฟิล์มลุกพี่ฟิล์มลุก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  <laughs> อ้าวเปิดหน้าเปิดหน้า เปิดหน้า ไปนี่ นี่ตาบอดจริงหรือเปล่าดูสิ ห่วงเขามากใช่ไหม จุ๊บหน่อย จุ๊บเออห่วงห่วงมากใช่ไหม ห่วงค่ะห่วงพี่ฟิล์มค่ะ ไปกลับบ้านกันครับผม เอ้ย สะกิดด้วยสะกิดด้วย พี่ฟิล์มลุกพี่ฟิล์มค่ำแล้วกลับบ้าน แกล้งกันนะครับแกล้งกัน พี่ฟิล์มแกล้ง แกล้งเป็นคนตาบอดมองไม่เห็นsupansaถึงกับ กรีดกราดร้องดันเลยนะครับผม เออเดินกลับบ้านแล้วดู ดันจะมุดรั้วอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคุณพ่อว่าจะขอขี่หน่อยก็ พอได้ยินเสียงพี่ฟิล์มถึงกับ ดันออกมาเลยนะครับผม จะมาหาพี่ฟิล์มอย่างเดียวครับ น่ารักมากเลย กลับบ้านเร็วกลับบ้านเรามา
สองมา
มาลูกสาวมาลูกมาคนสวยมาเร็ว เออแพนด้าเออเออแพนด้า เออเออเออ กลับบ้านก่อนนะคะแม่แม่ขา เออสีนิน ครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ให้รับชมความน่ารักของsupansaกับพี่ฟิล์มนะครับ แกล้งกัน คิดถึงกันแรงด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe เราด้วยในช่องครับ
FAMILY SRITHAPTHAI ค่ะ
ขอบ๊ายบายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go.